สวัสดีครับเพื่อนๆผมปรีชานะครับจากช่องขายที่ดูที่ .คอม นะครับวันนี้นะครับผมมาลงพื้นที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ดินผืนนี้นะครับเป็นที่สวนครับอ่าแล้วก็ ทางเนี่ยเว้นไปเลยครับหกเมตรนะครับทางหกเมตรนะครับไฟฟ้าเป็นของ พี เอ แท้นะครับ พี เอ เสาแท้นะครับมีไฟฟ้าประปาทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะครับทางกว้างหกเมตรครับทางในในอ่าในที่ผมจัดจัดไว้นะครับจัดสรรไว้นะครับนี่ครับ ถนนลูกรังอยู่หน้าที่นะครับแล้วจากของเนี้ยจากเสานี้ครับเสานี้ไปเสานู้นนะครับจากเสานู้นไปตรงนู้นครับแล้วก็มานี้ครับ ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาสองแสนผมไม่ขายครับนะไม่รู้ใครคนอื่นร้อยตารางวาเนี่ยสองแสนสามแสนสองแสนห้าผมไม่ขายผมขายอยู่ที่แสนแปดหมื่นบาทหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทราคานี้ครับพร้อมโอนครับพร้อมโอนโฉนดลอยๆนะครับไม่ติดอะไรไม่ติดภาวะอะไรทั้งสิ้นครับไม่ติดขายฝากไม่ติดอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังนะครับพาเดินไปดูข้างหลังดินเนี่ยครับนะดินเนี่ยดินร่วนครับปลูกผลไม้รากไม้ได้หมดเลยข้างเคียงครับข้างเคียงก็ปลูกทุเรียนนะครับเนี่ยข้างหน้าก็ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูนะครับดูพื้นที่กันนะครับ เนี่ยหาได้ที่ไหนที่สวนครับที่สวนราคาแค่แสนแปดหมื่นบาทครับร้อยห้าสิบอ่าร้อยห้าสิบตารางวานะเนี่ยผมเดินเข้ามาแล้ว เนี่ยเราเดินไปดูข้างหลังครับเดินให้ดูทั่วๆเลย อ่าสำหรับคนที่ต้องการนะครับต้องการที่ดินไว้อ่าทำสวนปลูกบ้าน รวมถึง มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวเห็นไหมให้ดู นั่นแหละครับเพื่อนบ้านเห็นไหม แล้วก็ในโครงการก็ไม่ต้องห่วงครับเนี่ยมีเสาไฟปักมาถึงอันสุดท้ายเลยนะครับนะ เนี่ยเดินมาเดินมา เนี่ย คุณจะหาที่อย่างเงี้ย เนี่ยที่มันชัดเจนนะเนี่ยหลักหมุดตัวนี้นะครับ นี่คือหลักหมุดนะครับแล้วไปนู่นแหละครับ อ่า เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ เนี่ย ในราคาแค่นี้คุณจะหาได้ที่ไหนครับนะ เนี่ย ถึงนี้ โอ้โหพี่น้อง ชัดเจนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับเนี่ย ขายที่ดูที่ .คอม ครับเดี๋ยวผมจัดให้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับที่ดินดีๆสวยๆราคาถูกยังมีนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค